สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม yew นะครับ ผมจะมาเล่น map บัตรทับใช่ไหมวะ นั่นแหละ Toilet Tower Defense นั่นแหละ เฮ้ย ใคร trade มา มา ถ้าใครอยากเล่นกับผม ผมก็ชื่อประมาณนี้ เออไหนวะ นี่ไง เนี่ย ผมชื่อแบบนี้เลย ถ้าใครอยากมาเล่นกับผมอ่ะ เขาแถมตังค์มาให้100เดี๋ยวลองสุ่มดูนะ มีคนเทรดมา มีตัวเดียวอ่ะ ดูดิเขาจะใจดีให้ผมไหม ไม่เอาหรอก มา คอมมอน อ๋อ ตัวซ้ำกับตัวนี้เลย ใช่ไหมน้องแมวเหมียว น้องแมวเหมียวเป็นคนควบคุมผมเองนะ นี่ เราจะหาเทรดก่อนหรือว่าเราจะไปเล่นดี หาเทรดตัวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เทรดเสร็จนะ อุ้ย เมื่อกี้มีคนเทรด มา นี่ มีตัวเดียว มีตัวเดียวอ่ะ โอ้ my god <laughs> อุ้ย เพื่อนแมวเหมียว เพื่อนแมวเหมียว อันนี้เงินคนที่นำวะ นี่ มีตัวเดียวอ่ะ โอ้ เขามีตัวเยอะเลย ขอได้มะ ขอได้มะ <laughs> เอา เดี๋ยวนี้มีคนจะลง easy ไหม ตรงนี้โหมด easy เหรอ ฮะ อันนี้โหมดอะไร ใครรู้ก็บอกผมมาด้วยนะคะว่าอันนี้โหมดอะไร เทรดตัวแป๊บ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เทรดเสร็จ เขาจะให้ตัวผมละ ตัวนี้ดีไหมอะ ระดับ epic เอา พิมพ์แป๊บ หา โห น แบก มันได้เงินกี่บาทวะ 200 ครับ มา ไหนมีคนจะพาลงไหม ตรงนี้ เดี๋ยวช่วย ได้ ครับ มา ตอนนี้ก็อยู่ใน เกม หน้าปกทำอย่างสวยอุ้ย ว้าว ว้าว ตัวนี้ดีไหม ตังไม่พอ บอกเลยว่าชิวๆ แอดเพื่อน ดีไหมวะ อ่ะ แอดไปเลย นี่คนนี้รับ ออโต้ไปเลย เฮ้ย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 ตัวหลุด ตัวหลุด ใช้เงิน800ในการนับ อันนี้คืออะไรอะข้างบนอ่านไม่ออก ใครรู้ก็บอกได้นะครับ หุย เฮ้ย ตัวนี้ อย่าง เท่ เฮ้ย damage เท่าไหร่ 350เหรอ อัพไป เอ๊ะ นี่เอียงรวมอ่ะ ว้าว นี่มันโกดไรเดอร์ <laughs> แป๊บ ครับเพื่อนเต็ม มา ตอนนี้ถึง wave 7เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ถึง wave 10นะครับ อุ้ย เพื่อนมีตัวนี้ด้วย เย้เพื่อนใหม่ ชื่อว่าอะไรอ่ะ อ๋อ ของคนนี้แน่เลย วางตรงนี้ได้ไหมอ่ะ โอเคได้ อุ้ย ตอนนี้ยิงไกลจัง โคตรไกลเลย ตอนนี้ถึงเว็บที่11ละ damage เท่าไหร่อุ้ย 2,000 ยังแรงอ่ะ อู้ damage 1,000ตัวนี้ล่ะ อู้ 3,500 ตัวไหนเท่กว่ากัน ตัวนี้ จะไม่น้องแมวเหมียว น้องเมียวเหมียว คิดว่าเราจะผ่านไหมน้องเมียวเหมียว อ้าว ถามไม่ตอบได้ ฟู อันนี้55เท่ากันไหมอันนี้ไกลกว่า อันนี้ตัวอะไรอ่ะ มันโจมตีได้ไหมอ่ะ ใครรู้ก็บอกได้นะครับ ตอนนี้เห็นอยู่โจมตีได้ หุย หุย เฮ้ย อย่างเท่ อย่างเท่ damage โคตรแรงด้วย โคตรแรง อัพ เดี๋ยวอัพให้เพื่อน ตัวนี้อัปตันเนี่ย มีคำเขียนตรงนี้ด้วย วางจรวด ถ้ามาเล่นคนเดียวไม่ไหวหรอก เฮ้ย จะจบแล้ว ใช่ไหม มีกี่เวฟวะ โอ้เงิน 2,000 เลย วางแค่นี้ก็น่าจะจบได้ละ นี่คืออะไรอ่ะ ที่อยู่ข้างบนคำว่า auto skip ใครรู้ก็บอกได้นะคะ เพื่อน ทำไมหน้าเพื่อนเป็นทรงนี้อ่ะ อยากได้อัปเดตไททันอ๋อ ตัวนี้เขาหามาจากไหนกัน อยากได้มั่ง มีตัวนี้ตามมา เฮ้ยใกล้จบแล้ว ถึงเว็บ20แล้ว มีได้เพื่อน <laughs> ทำไมเพื่อนมันดูหลอนๆจังอะ <laughs> สวยเพื่อนมันดูหลอนๆยังอะ <laughs> หน้าเพื่อนนี่แหละมันหลอน นี่ นี่น้องแมวเหมียว เย้ฮะชนะแล้ว เย้ เย้ ดูซิได้เงินกี่บาท วิ200ได้เจมมา1อัน1เม็ดด้วย หัวฟักทอง2ตัวหาแลกตัวแดง1ตัว มีอะไรเพื่อน อุ้ย เพื่อนให้ ขอบคุณนะ อ้าว หายตัว ไป สุ่ม ตัว แป๊บ อุ้ยได้ทีวีแมน ตัวที่2ทีวีแมน โอ้ เราได้อีพิก ตัวอะไร หรอ ขายตัวนี้ดีไหมหรือว่าจะเก็บแลกดี แลกดีกว่า ได้อะไร ลาสสปีกเกอร์แมน ขอได้ ไหม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเทรดไปก่อน เป็นไก่งวง โอ้นี่ไง ไหนอ่ะ เอาทีวีแมนไหม <laughs> จะมาแล้ว30 เจมฮะ เราไปละ บาย บาย อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมต้องขอบคุณพี่หน้าโรคจิต แล้วก็พี่ไก่งวง เอ้า ใครเทรดมาอีก อ่ะ และใครอยากเล่นกับผมก็ชื่อนี่เลย นี่ ชื่อประมาณนี้ แล้วก็มีน้องเมียว บังคับอยู่ บาย เจอกันคลิปหน้านะครับ บาย